นี้ก็พบกับเกมคุณครูมิสทีนกันอีกแล้ว ตอนนี้ก็ค่ะก็จะเป็นตอนคุณครูเล่นสเก็ตบอร์ดนะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย อย่างแรกค่ะเรา ไปตรงนั้นนะคะ ไปเรียกคุณครูซะหน่อย ออกมาจากนี้ค่ะ ก็ออกมาจากบ้านคุณครูไม่ได้นะคะ Let's go โอเค คุณครูกำลังเข้าไปค่ะ เดี๋ยวรอให้คุณครูเข้าไปก่อนนะคะ ยัง กำลังเข้าไปนะคะ คุณครูเข้าไปแล้วนะคะ ให้เราไปที่ ห้องเก็บของนะคะ ห้องเก็บของคุณครูตามมาได้เลยค่ะ อ้าว อะไรเนี่ย อ๋อ ลืม นี่ค่ะ ให้เราเข้าไปเลย ให้เรากระโดดไปนะคะ หยุดนี่นะคะ อ้าว มีคุณครูอยู่ตรงนี้ แล้วมันทำไมไม่รู้ อยู่ในห้องใต้ เดี๋ยวเราไปเอาที่แคะสะเดาะกุญแจมาก่อนนะ ค่ะ นี่ก็คือที่ สะเดาะกุญแจนะคะ เอา เรามาวางอะไรอยู่ตรงนี้ โอเค เดี๋ยว เราไปที่ กันค่ะ เราไปห้องใต้ล่างกันค่ะ ก็กำลังเดี๋ยวก่อน นี่นะคะ ให้เราสะเดาะเลย ลงมาค่ะ แล้วก็หาน้ำมันเลย นี่ค่ะคือน้ำมันนะตัวนี้เลย ให้เราหยิบขึ้นมาเลยค่ะ อย่าบอกนะว่า แล้วก็ให้เราเข้าไปในห้องครัวก่อนนะคะ ห้องครัวก็เปิดดูแถวนี้นะคะ มันมีอะไรหรือเปล่า นี่นะคะ ก็เอาอันนี้มาเลย แล้วก็ขึ้นห้องไปข้างบนค่ะ ไปที่ห้องดนตรีนะคะ ห้องดนตรีทางนี้ อุ๊ย ตามมาได้เลย เข้าห้องผิดนะคะ นี่ก็ห้องดนตรีนะคะ ให้เราหยิบสเก็ตบอร์ดครูมา โอเค หยิบมาแล้วนะคะ หยิบมาแล้วแค่นี้ ก็ให้เราลงไป แค่นี้ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ตั้งไว้ตรงไหนอะ ตรงนี้ไหมคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้เราออกไปค่ะ ราดน้ำมันลงไป โอเคค่ะ แล้วก็ติดสกอตเทป ติดยังไง ติดไปเลย แล้วก็รอให้คุณครูมาเล่นสเก็ตบอร์ดของคุณครูนะคะ ก็จะเล่นเล่นไปก่อนเนาะ เอาค้อนมาทุบอันนี้เล่น ค้อนทุบทีวี ทุกคนระวังกันด้วยนะคะ นี่ฟูจิทำเล่นเฉยๆนะ LIO ทำเล่นเฉยๆนะคะ คุณครูมาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน เป็นยังไง นี่ค่ะ เป็นยังไงบ้างล่ะ ไอ้แกเอ้ย ชนะแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย สนุกไหม อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย